สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ แกงมัสมั่นไก่ก็เป็นอาหารไทยที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกเลยนะคะ เราสามารถรับประทานมัสมั่นกับบะหมี่หรือว่าข้าวสวยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ เลยนะคะ พอดีว่าวันนี้ Rung Tips มีมันฝรั่งนะคะ ที่มันน่าจะใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้นมันจะขึ้นมาแล้วนะคะ Rung Tips ก็จะใส่มันฝรั่ง2หัวนะคะ หั่นมันฝรั่งชิ้นพอประมาณนะคะ ก็ประมาณขนาด1นิ้วค่ะ จะได้สุกพร้อมกับไก่นะคะ นำกระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงมัสมั่นค่ะ Rung Tips เนี่ยจะใช้พริกแกงสำเร็จรูปของโลโบนะคะ จากนั้น Rung Tips ก็จะใส่ผงน้ำจิ้มสเต๊ะลงไปด้วยค่ะ จะทำให้ได้รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ โดยไม่ต้องปรุงรสเลยค่ะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงจนกระทั่งกะทิแตกมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่กะทิที่เหลือลงไปนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าค่ะ โดยไม่ต้องคนนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อหรือฝากระทะได้เลยค่ะ พอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่มันฝรั่งลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาเคี่ยวต่อจนกระทั่งไก่แล้วก็มันฝรั่งสุกนุ่มนะคะ ใช้เวลาในการเคี่ยวก็ประมาณ 25 นาทีค่ะ ตอนนี้ทั้งไก่และมันฝรั่งก็สุกนุ่มแล้วนะคะ ชิมรสดูถ้าไม่เค็มเราก็สามารถเติมน้ำปลาได้ค่ะ จากนั้นก็ปิดเตาได้เลยค่ะ มัสมั่นไก่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ